แรมอยู่สุดแล้วอยู่สุดที่ประจันบานตอนแรกครับ
ทำไมมันแยกกันอย่างเงี้ยพี่แร
อ้าวไม่มีใครมาเลยเหรอ
โอ้ยฝั่งนู้นกันหมดเลยอะ
ประจันบานแต่เราโอ้โอ้ไม่เป็นไร
เราอบ
พี่มีมีวิทยุ
เราอบเป็นสี่คนอะดิพี่
เออ ทางขวากำแพงที่ประจันบานตอนกลางวันนะครับทางขวาที่กำแพงกำแพงประจันบานตอนเช้าตอนนี้ทีม ทีมบีอยู่แค่สี่คนครับ ไม่มีค่าศึกไม่มีค่าศึก
เดี๋ยวนะนี่ทีมบีเหรอ
ฮะ
สวัสดีครับผมเอ
ใช่ครับ
ครับไม่เป็นไรเข้าเข้าบีมาเลย
เออช่างมันเถอะ
อ๋อ อ๋ออีกทีมเขาบุกด้านหลัง งั้นเราเราต้องกลับไปทางนู้น
เอ้า
เราบุกด้านหน้า
อ๋อคือเอมาทางนี้ใช่ปะ
ไม่แต่แต่เราคุมคุมให้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวรอเข้ามาก่อน
ฮะ โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวโดน
โอเคเดี๋ยวเออเราประจันไว้ก่อน ดักไว้ทางนี้
วางไหมครับ วางกระดาน
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ โอบไหมโอบไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็น ฮะ มานี่มานี่
ระวังบ้านนะครับบ้านเขาอาจจะมีคน
เราไปยึดบ้านนะ
เรามาที่ที่เขา
ไม่มีอะไร
ไม่มีวอลเลยใช่ไหมคนอื่น
ผมมีผมมี
โอเคได้ยินอยู่ใช่ไหม ขึ้นได้ขึ้นได้
บ้านนี้เกี่ยวไหมพี่
ไม่ไม่น่าเกี่ยวนะรอบนี้
บ้านซ้ายไม่เกี่ยวนะ
มี Viper กลุ่มเล็กฉีกมาซ้ายแล้วห้าคนครับ
อุ้ยเชี่ยมันอยู่ในนี่
มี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 
อยู่ในซ้ายมีซ้ายนี่
มีซ้ายมีซ้าย
ถอยถอย
ระวังระวัง
ถอยเลยถอยเลย ระวังหลังครับระวังชั้นสอง
Viper ทีมเล็กกำลังไปปะทะ
นั่นศัตรู
เฮ้ยมีมีมาเยอะมาเยอะมาเยอะ มาเยอะ มาเยอะมาเยอะ โฟเดียน เขาเข้าบ้านเล็กครับเขาเข้าบ้านเล็กบ้านขวามุมสุด
แม่งโดนยิงนิ้ว
<laughs> อยู่ในบ้านเยอะเลยครับอยู่ในบ้านเยอะเลย ระวังในบ้านนะระวังในบ้านนะ ในบ้านมีในบ้านมี บ้านนั้นแหละบ้านซ้ายนั่นแหละ ระวังนะมีนะบ้านซ้าย ระวังบ้านซ้ายนะ ในบ้านมีในบ้านมี
พวกพวกมันพวกเขา
ใช่พวกเขาในบ้านมีคู่ต่อสู้นะครับในบ้านมีข้าศึกนะครับ อ้อมหลังบ้านครับอ้อมหลังบ้านแล้วอ้อมหลังบ้านแล้ว อ้อมหลังบ้านแล้วครับอ้อมหลังบ้านแล้ว ปิดประตูแล้วบ้านปิดประตูบ้านปิดประตู ระวังมุมบนนะ เขาปิดประตูใส่เมื่อกี้ มีในบ้านนะครับมีในบ้านนะครับมีในบ้าน มีในบ้านมีในบ้าน ทีมสีอยู่ในบ้านนะครับทีมสีอยู่ในบ้าน ระวังด้วยระวังด้วย ระวังด้วยทีมสีอยู่ในบ้านยังไม่เคลียร์
เดินมานี่
มีตรงนี้ด้วยในบ้านด้วย มีในบ้านด้วยนะ ในบ้านก็มีนะ ในบ้านน่ะยืนมีสไนอยู่ด้วย เขาเขาเดินไปเดินมาอยู่ มีประตูคนตายประตูคนตายประตูคนตาย ปืนสั้นมีสไนปืนสั้นสไนโอเคสไนถอยถอยถอย ยังยัง ยังมียังมีข้างในอีกยังมีข้างในอีกมีข้างในอีก
ในบ้านเหรอ
ในบ้านในบ้าน มองเห็นอยู่แต่ มีชูมือแล้วมีชูมือออกมามีชูมือออกมา ทางโน้นมีชูมือออกมามีตายตายตรงนั้นตาย ขวายังไม่หมดนะระวังขวาด้วย
พี่ระวังไอ้นอนอยู่นู้นนอนอยู่นอนอยู่ ตรงอ้างอะตรงอ้างอะ กลางไปที่กลางไปที่ตรงอ้างอะ พวกนอนอยู่ซ้ายเห็นป่ะ
มีมีทีมเรามีเข้าบ้านไปสองคน
อ้าวเขาไม่ให้ยิงอ่ะเขาบอกมือหยุดยิงแล้วอ่ะ
ฮะ หยุดก่อนเบรกเบรก ไม่รู้ครับ เบรกครับเบรกครับ เบรกครับไม่รู้เพราะอะไรครับเบรกครับ
บ้านเมื่อกี้เปิดประตูไม่ได้เหรอ
มีคนอยู่ข้างใน
ฝั่งเราฝั่งเขาครับ
ตอนแรกมีฝั่งเขาและฝั่งเราเข้าไปใช่ แต่ตอนนี้เบรกไม่รู้เลย โหเขาเขาวิ่งมาเป็นเป็นสิบเลยเมื่อกี้
ก็ตะกี้ยังเข้ากันอยู่นู่นเลยอ่ะแล้วปี๊ดมาแล้วเอาชิบหาย
เราเขารีบปล่อย
เออ
แล้ว
ปล่อยปล่อยคือไม่ให้เรามาเตรียมตัว
แล้ว แล้วแล้วงงแล้วแล้วผมผมมาตรงนี้สี่คน
โอ้ยผมโดนโอ้โหผมตรงนี้
นี่ไงพวกเราขึ้นไปแล้วเบรกครับเบรกตอนนี้เบรก อาจจะต้องลงมาก่อนนะ